พามาดู ดำนากันครับ สมัยนี้ไม่ค่อยมีคนดำกันแล้ว ส่วนใหญ่จะหว่านเอาแบบเนี้ย ข้างๆรถไถแล้วก็หว่านเลย แต่นี้ยังมี ดำอยู่ ฝนกำลังจะมาพอดี นี่วิธีดั้งเดิม ถ้าดำเอาแล้วต้นมันจะสวยมากเลย พอโตขึ้นมานี่ฟึบเลย การทำนาในนี้ต้องใช้ต้นทุนสูงมาก ตั้งแต่เริ่มไถเลย จ้างรถไถ ไร่หนึ่งก็ หลายตังค์แล้วทั้งเกี่ยวทั้งไถ ค่าปุ๋ย ยาฆ่าแมลง อ่า ดับอีกแล้ว อะไรวะ ดับอีกแล้ว อ้าว <laughs> ไม่ค่อยเห็นหน้าเลยนะเนี่ย
น่าจะแต่ ไม่ช่วงยังสามสอบอยู่ ว่าหลายเสียมันเมื่อกี้นี่อยู่ ชื่อของที่นี่ นี่ตะวันกับวันเนี่ยมันบ่มีเขาโผล่มัน มันมีปัญหา ซื้อเขาเมื่อวานนี่ซื้อเขา
ยาเพิ่มพลัง นู่น ทำมาดำมาตั้งแต่ตรงนู้น หลาย น่าจะ สองไร่กว่าๆแล้วมั้งเนี่ยสามไร่แล้วมั้ง นี่ครับนาดำ